ครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง หลังจากฟ้าหัวเมื่อคืนนี่ก็ พาพี่น้องออกมาเมืองอ่าทงไห้ทงหน้าครับพี่น้อง <coughs> ฟ้าหัวเมื่อคืนพี่น้องเออครับเรียกว่ามีน้ำมีในแล้วครับเนาะ <coughs> นี่คือบรรยากาศ หลังฝนตกเมื่อคืนครับ เมื่อคืนที่ว่าฟ้าหัวฟ้าแตกครับพี่น้องเออบางหมองบางบอลเนี่ยท่วมครับเออ เอ้ยไม่อหย่างละดิ ปลาบ่ดิ ปลาอหย่างละมันเหรอ ปลาแล้วดิปลาเลยไอ้ดิปลาเลย ตัวใหญ่เนี่ยเนี่ยเห็นมันหัวมันกันดิ ครับนี่คือบรรยากาศสดๆเลยครับพี่น้องบรรยากาศอ่าฝนตกเมื่อคืนนี่ครับเออถือว่าน้ำมาครับน้ำเต็มบ่อเต็มตาครับล้นหลอดจากทงไร่ทงนานะครับ ล้นจากเอ่อใต้ทงไร่ทงนานะครับเนาะ วันเมื่อคืนใต้เวลาตกทั้งหมดนะครับใต้เวลาตกทั้งหมดเพื่อนสามสี่ห้าชั่วโมงนะพี่น้อง โอ้ ปลาอย่างนอนเนาะ ตกแห้งครับเมื่อคืนครับพี่น้อง เออปลาอย่างวะ เห็นนอนตะหลัง ปลาเอาอย่างหน้าเลยครับปลาเอาอย่างตาเลยครับ ปลาอย่างนู้นนี่ครับ ตัวไงครับ เดี๋ยวผมจะลงยางมึง เพื่อเห็นมันครับ นี่ครับไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหครับโอ้โห ไงอุ้มมาโน่ท่าไปแล้วครับ ปลาต้องปลาต้องออกจากตาเลยครับเนาะแล้วน้ำมันท่วม นี่ครับพี่น้องเรียกว่าว่ามันแรงว่าเป็นว่าแรงว่าเป็นแรงว่าแรงนะครับ เออน้ำมันจะหกปีเลยครับ เออ แล้วแล้วรีบมันท่องเลยเลยครับ หน้าหนุ่มหน้าดอนงามนะครับ ครับพี่น้องอย่างเมืองบรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้ายับเต่านะครับตอนหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ดูเย็นพอหลานะครับเนาะ คือว่าเมื่อคืนนี่ ก็นอนแอบนอนนัวนะครับเนี่ยฝนมันแห้งเลยอ่ะตกงามนะครับตกงามบ่มีลมมี บ่มีลมบ่มีปากครับถือว่าบ่เหลี่ยมแห้งนะครับบ่เหลี่ยมแห้ง บ่ห้องแล้วจะเหลี่ยมนิดนึงครับบ่ห้องบ่ยังครับแต่มีห้องมาสุดท้ายกับห้องต่างล่าแรงบ่ยักครับฮึมโลดครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังผมจะไปอะไรตัวพี่น้อง นำพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสดๆหลังฝนตกน้ำเต้า ครับมาเบิ่งทงไร่ทงหน้า เออน้ำก็มาแล้วแล้วครับ อ่าเรียกว่าบางหมองบางวันกับบริบาลบางหมองบางวันกับว่านเมื่อวานนี่ครับ อ่าที่ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยบ่ ก็เรียตามหลายนะครับตามหลายเขาปีนี้นะครับเพราะน้ำมันมาไวนะครับ เอาคลิปนี้ไปสักก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่ ผมเดี๋ยวไปไลฟ์สดกล่าวคำว่าจงโชคดีเต็มใจครับผม